สุด ท่านบุญส่งน้อยโสพลกรรมการการท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิต่อองค์กรเลยครับได้รับมอบหมายจากสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งเป็นบ้านผู้ช่วยปฏิบัติงานของท่านกรรมการการเลือกตั้ง
ท่านตระกูลวินิจฉัยวินิจนัยภาค ปฏิบัติหน้าที่ท่านอัยการสูงสุด ท่านสุประชัยสมเจริญท่านประธานกรรมการการเลือกตั้ง หมายและเป็นไปตามเจตนารมณ์ดังกล่าวสองแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นระหว่าง สำนักงานอัยการสูงสุด จะรับ
แกนหลักขับเคลื่อนการให้ความรู้และการให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายแก่ประชาชน
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับและมีความยินดีเป็นที่สุดที่ได้มีโอกาสร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง
แลก เอ็ม โอ ยู นะครับระหว่างสองสำนักงาน
ผลดีต่อการเลือกตั้งในอนาคตยังไงบ้าง
ก็มีผลดีคือทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเรื่อง กฎหมายเลือกตั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายทั่วไปกฎหมายเกี่ยวเรื่องสิทธิและหน้าที่ของประชาชนนะฮะประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเรื่องกฎหมายแล้ว การเลือกตั้งก็จะเป็นไปด้วยความสุจริตและยุติธรรมปราศจากการซื้อเสียง